นายก็บอกว่าปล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 าตัวใหญ่
จับคันด้วยอ่ะ
เหลือกี่เมตรไอ้นม เจ็ดสิบเมตรนะครับเหลือเจ็ดสิบเมตร นี่ตอนนี้ตั้งลำมาอยู่นี่หมดแล้ว ดูบรรยากาศโดยรวมก่อน ไม่ว่าตั้งลำมาอยู่นี่หมดแล้วบรรยากาศโดยรวม ปลาไหมปลาไม่หนอปลา เห็นบอกว่าปลาฮะ
สายมันเอียงนะ ทานแล้วมึง ตายแล้วไหม ไม่ต่อต้านกันเกาวิ่ง เออ ถ้าว่าไม่ไอ้เกาวิ่งก็ไอ้เกาจริง กันไม่ได้ขึ้นแมว ไม่ได้
โอ้ไปนั่นเลยโอ้นู้นโอ้อยู่นู้นนู้น ฮะ ทำการแต่ทำอยู่แล้วเหลือกี่เมตร หกสิบฮะ ห้าสิบห้า อันนี้ทำยาวๆนะครับห้าสิบห้าเมตร ดูกันเพราะตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตอนนี้สี่คนหามสามคนเอแล้วนะครับ สี่สิบแปด เข้าใกล้ไม่ได้ต้องช่วยกัน บาลาอึมเลย ห้าคนหกคนนะครับเฉพาะกันนี้กันเดียว กี่เมตรการด้วย สี่สิบ ลุ้นกันนะครับลุ้นกันนะครับสี่สิบ โอเคนะครับเดี๋ยวปลาไปท้ายไปฝาอยู่ตอนนี้ นี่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  ห้าเมตรการด้วยห้าเมตรการด้วย ไหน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  เออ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 ใช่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  เร็ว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 มาอีกมาอีกมาอีก กี่เมตรกี่เมตรกี่เมตร
พี่ไปถ่ายตรงโน้นปลาลอยวังโน้นแล้ว
รอยกวางรอยกวางรอนี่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  กี่เมตรกี่เมตร
นู่นแล้วพี่ลอยนู่นแล้ว
ลอยแล้วลอยแล้ว โอ้เร็ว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  โอ้ มาอ่าอ่า อ่าเอามาเอามาดูดิดูดิ ดูดิโอ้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  โอ้ โอ้
เอ๋ เฮ้ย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 
เหนังเลยหนังเลยหนังแล้ว เออหนังเลยหนังแล้ว ดูนี่ดูนี่ดูนี่ เออ โอ้ โกตานแล้วโกตานแล้ว
ขอทานขอทานครับ
เดี๋ยวหางเลย
เอาไอ้ต่อไอ้ต่อ
ไหนลูกยกมาดิลูก จับหางจับหางไง จับหางยกมาเลย
เอานะครับเอานะครับตอนนี้
จับหางยกมาปล่อย
สู้กันนานนะครับตอนนี้สู้กันนานนะครับตอนนี้
จับหางจับหางยกมาปล่อยก็ได้ลูกก่อน โอ้โหตัวเดียว ว่าแล้วทำไมเอาไม่ขึ้น
โอ้นี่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 
ปล่อยปล่อย
โอ้เปรตทั้งตัวเลยตัวนี้เว้ย
ทำอะไรได้เหรอกินได้เหรอ กินได้เหรอ
ปล่อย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 
ปล่อยดีกว่าเราอนุรักษ์เอาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนนี่
เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาถ่ายรูปก่อนนะ
แล้วก็โยน
เอาลีกลีกขาใกล้ขามัน สามสองเอาอึ๊บ อึ๊บ เอา นี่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 
ลำไรนี่
ลำไรนี่ก็เดี๋ยวลำไรนี่
ลำ
ลำดาบนี่ลำดาบอ่า
เดี๋ยวลูกพี่จับเมียแล้วปล่อยกับมันแบบนี้เลย
ได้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 นั่งตายไปเลยเออ
บังจัดไป เออไปมันเลยกับมันเลย
นี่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 เอาเอ้ย เอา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 นี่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 ตัวนี้จู้กันสองชั่วโมงกว่า
โอ้
นี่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 
เออ
เออนี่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 เออ
อันไหนลูกตรงนี้หน่อยครับ
อุ้มเลย
สตั๊บไว้นี่สตั๊บ
จ่าย
เดี๋ยวนะ
แม่ตัว
ลำนี้เรือตกปลาปล่อยครับไม่ใช่ตกปลาไว้กินเลยลงเลย
เอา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 
เรือดูรัก
บังกันมาบังกันมานี่เดี๋ยวนี้
เตรียมท่าปล่อยเลย
นี่เตรียมท่าปล่อยเลย
เลย
ไปไป
เอาพร้อมยัง
สองสามไปแต่ปลาคนไม่ต้องไปนะ สามสองไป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 สงสารมันเอ้ย ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วนะครับ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ยอดเยี่ยมเหนื่อย
อ่า